สวัสดีค่ะมื้อนี้ สาวอีสานกำลังสิขึ้นเขาพี่น้อง เขาใหญ่เขาใหญ่มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงเขาใหญ่พี่น้อง เด้อบัดนี้สาวอีสานสิให้เบิ่งบรรยากาศทางขึ้นเขาใหญ่เด้อ นี่
เจ้าบ่คุมรถหลัง
ตอนนี้กำลัง เดินทางขึ้นเขาใหญ่พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ หาโมงหาโมงแลงหาโมงสี่ครึ่งแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็กำลัง พอดี แดดก็บ่มีพี่น้อง คนก็กำลังกับ มีหลายหลายหลายคันอยู่ค่ะขึ้นมาเที่ยว เนี่ยคนกำลังขึ้นมาเที่ยวกันมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ขับรถมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้กางเต็นท์นะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดก็ยังไอ้ระบาดอยู่เพิ่นยังบ่ให้นอนแบบกางเต็นท์แล้วก็ชุมนุมคนหลายๆเพิ่นก็มาจอดถ่ายรูปข้าง นี่ล่ะข้างทางของทางขึ้นเขา จอดชมวิวกันแต่ว่ายังบ่ทันให้กางเต็นท์พักพี่น้องคันสิพักก็คือลงไปข้างล่างค่ะ คนก็สีพ่อพ่อมีแน่อยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำมีคนอยู่
นั่งกินข้าวกินน้ำ
นั่งกินข้าวอยู่นั่นคนกะบ่ถึงกับแออัดปานใดพี่น้องกะ
เนี่ยเราก็ไม่มีศาสตร์อยู่ตัวเราก็ได้
ห่างๆ
จอดนี่บ่ได้ก็ไปจอดทางเทิงจอด
นี่ค่ะ คนเพิ่นก็ขึ้นมา ชมบรรยากาศข้างบนอันนี้ก็สิไปหาหม้องจอดรถกันพี่น้องมันจอดรถแล้วก็สิ หาหม้องนั่งกินข้าวพักกินข้าวพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยว จังได๋เราสิไปหาหม้องกินข้าว มาเลย ไหนพี่ย่าอยู่ไหน ค่ะตอนนี้เขากลับ ขึ้นมาเทิงเขาใหญ่แล้วตอนนี้ก็สิมี พวกนักท่องเที่ยวเพิ่นมานั่งชมวิวกันอยู่ไอ้ริมสระ คนมานั่งชมบรรยากาศยามมื้อแลง ก็คนก็บ่ซ้ำหลายปานใดนะคะก็มี บ่ได้แออัดปานใด เพิ่นให้นั่งถ่ายรูปนั่งชมวิวได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้รับประทานอาหารทั้งนี้เด้อค่ะ นะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ ควบคุมอยู่เพราะว่าโควิดก็ยังระบาดอยู่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ มานั่งกินอาหาร เพราะว่าการนั่งกินมันก็ก็สิเป็นการไอ้ เปิดปากกินแล้วก็แบบ เสี่ยงต่อการไอ้แพร่เชื้อระบาดเชื้อโควิด เพิ่นก็เลยยังบ่ทันให้ไปรับประทานอาหารพี่น้องแต่ว่าก็สิมีคนขึ้นมาเที่ยว ชมบรรยากาศ ก็สิทยอยมาเรื่อยๆพี่น้องยามมื้อแลงบรรยากาศกำลัง กำลังได้เลยช่วงเนี้ยแดดบ่มี ตอนนี้ก็หาโมงครึ่งพี่น้องหาโมงแลง คนก็จะนั่ง ชมบรรยากาศนั่งเล่นนั่ง ถ่าย ประมาณนี้ค่ะ เป็นบ่อน้ำเย็นๆอากาศดีๆมื้อนี้ดีพี่น้องอากาศดีฝนบ่ตก อืม โอ้บรรยากาศดีคักพี่น้องมึง แสงกำลังพอดีบ่มืด นี่บรรยากาศบนเขาใหญ่กันโควิดบ่ระบาดก็สิคึกคืนก็หนีอยู่พี่น้อง อดเอาซะกันเนาะให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนก็จังสิเที่ยวแบบเต็มรูปแบบแบบมีการนั่งรับประทานอาหารตอนนี้เราก็เบิ่งแค่บรรยากาศ เพิ่นนั่งชมวิวกันไปก่อน อ่าสาวอีสานกับเพิ่งขึ้นมาถึงคือกันนี่แหละก็เห็นเพิ่นแวะจุดชมวิวก็เลยแวะ
ข้างในเดี๋ยวข้างหลัง
ก็เลยแวะนำเพิ่นเนี่ยว่าบรรยากาศมันดี มาทุกครั้งก็ก็มาแวะอยู่ค่ะ มาแทบทุกปีละมีปีปีที่โควิดระบาดอ่ะบ่บ่ได้ขึ้นมากันเพิ่นปิดอยู่สองปีประมาณสองปีพี่น้อง ก็พากันมา นี่ละค่ะบรรยากาศก็มีผู้คนเนี่ยประมาณเนี่ยมีรถ มีรถแล่นมี ผู้คนก็จี มาเรื่อยๆ เพิ่นก็กำลังอะไรปล่อยให้ขึ้นเที่ยวชมแต่ว่าก็บ่ทันได้ให้ให้นอนแล้วก็ให้ให้รับประทานอาหารในจุดที่มีผู้คนหลายๆเนาะ ประมาณนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวสาวอีสานเดินทางต่อก่อนเดี๋ยวสิไปไทยให้เบิ่งวิวสวยๆอยู่ทางเทิงอีกเด้อเดี๋ยว สาวอีสานสิไทยให้เบิ่งอีกพี่น้อง พี่น้องนี่ตอนนี้กำลังลงเขามาพ้อกวางน้อย เนี่ยกวางน้อยเพิ่นกำลังย่างอยู่เฟย่าอย่าตบมือ เฟย่าเขาตกใจลูกอย่าตบมือ นี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วลูกสาวตบมือ ลูกสาวตบมือ เพิ่นสิตกใจมั้งเนี่ย นี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังลงเขาพอดีพ้อกวางน้อยก็เลย ลงมาถ่ายรูปเอาเพิ่นเนี่ยอุ้ย นี่กำลังกินหญ้าอยู่
เป็นไร
เมื่อกี้กระโดดลูกสาวตบมือ มันตกใจ มาตัวเดียวพี่น้องเลยเพิ่นเพิ่นมาตัวเดียวเลยมันย่างเล่นมันย่างกินอหย่าง อืม เพิ่นแนมเพิ่นแนมเพิ่นแนมมาทางนี้เบิ่งพี่น้อง กวางน้อย ตรงนี้ก็สิเป็นจุดพักรถอีก หมองนึงพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น หมองเจ้าหน้าที่เพิ่นไอ้ บ้านพักของเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะเวลานักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิ ออกไปตรวจตา อันนี้ก็สิเป็นจุดพัก พักรถอันนี้ก็สินี่ อยู่ติดถนนเหรอพี่น้องกำลังพากันขับรถลงเขา กวางน้อยกวางน้อยไปแล้วไปแล้ว เพิ่นน่ะ
อยู่ตามภาษา
เออเพิ่นแล่นเล่นของเพิ่นมาตัวเดียว เข้าไปใกล้เพิ่นบ่ค่อยได้เพิ่นก็สิย้านๆคนแหน่จักหน่อย บ่ค่อยได้พ้อดูปานใดเด้อพี่น้องกวางออกมานี่ก็ได้ นี่ มันย่างไปละไปละ ไปละค่ะไปละเขาป้าไปแล้วโอเคค่ะมาลักทายเอากวางน้อย เดี๋ยวเขาก็ลงเขาไปต่อเดี๋ยวที่ไทยบรรยากาศในเบื้องเรื่อยๆพี่น้อง ลงเขากันค่ะ พี่น้องเห็นลิงน้อยอีกแล้วมาจุดชมวิวเนี่ยนี่เป็นจุดชมวิว ตอนลงเขาพี่น้อง พ่อลิงน้อยไปใส่ละล่ะนั่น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  พี่อยากขึ้นรถไปไปอันตรายขึ้นรถหนูขึ้นรถ ขึ้นรถไปอย่าไปมอง เดินหลบก่อนกลัว ย่านย่านลิงมันหยาดกล้อง ปกติลิงพี่น้องนั่น อุ้ยพี่น้องนี่มาใกล้ๆนี่ อุ้ยตัวบักใหญ่เลยนู่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ตัวบักใหญ่เลยอุ้ยมือนี่ บรรยากาศเบิ่งเห็นแต่สัตว์เลยบ่เสียเที่ยวเลยพี่น้องมามือนี่ ไปก่อนพี่น้องย่าน
น่ะน่ะน่ะตัวนั้นน่ะ
สาวอีสานย่านลิงเดี๋ยวพี่ยาหยุด
กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยว ย่างหนีมันย่านย่านมันมาหยาดกล้องพี่น้อง
นะ
เพราะว่าเคยเจอแล้วที่ว่ามันมาหยาดของในมือ ก็เลยบ่บ่กล้าไปใกล้ปานใด
เดี๋ยวไปหากับพ่อก่อน
นู่นเพิ่นสินั่งอยู่ท้ายรถนะ พยายามอย่าอย่าถืออาหารตอนตอนพ่อลิงอ่ะ ถ้าถืออาหารเพิ่นจะมาแย่งเอาอาหารในมือเลย มีลูกน้อยมาน้ำลูกน้อยลูกน้อย
อุ้ยแม่มันเดินมาหา
เดี๋ยวดิอุ้มลูกน้อย
อุ้ยหนูไปหาพ่อก่อน
ข้ามไป โอเคค่ะตอนนี้ข้ามถนนกันไปถ่ายรูปเบิ่งวิวธรรมชาติกันเมื่อกี้ถ่ายเอา ลิงหน่อย นี่อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว นี่พี่น้อง เป็นวิวข้างล่างอุ้ยบรรยากาศดีค่ะตอนนี้ก็ หกโมงหรือเปล่า หกโมงกว่าๆพี่น้อง บรรยากาศ
เห็นแล้วเห็น
ไปย่ารถนะลูก บรรยากาศเขา มองลงไปก็จะเป็น ภูเขาพี่น้อง แล้วก็สิจอดถ่ายรูป จุดนี้เขาเอิ้นจุดนี้อย่างเนาะนี่สาวอีสานมา ท่านได้เห็นป้ายอยู่นี่เพิ่นก็สิ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
ลิงลิงขึ้นมอเตอร์ไซค์
นั่นว่าแล้วพี่น้องเอ้ยลิงขี่ดื้อขึ้นมอไซค์คันนั้นแล้วแล้วสิไปหาอาหารที่ไหนบุนะ ย่างไปแล้วอุ้มลูกไปแล้วนั่นพี่น้อง สาวอีสานบ่กล้าไปใกล้เพราะว่าย่านเพิ่นญาติกล้องพี่น้อง ภาพก็สิบ่นิ่งบ่ได้แล้วเพราะว่าสาวอีสานย่าง บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่น <laughs> เนี่ยเพิ่นนั่งอุ้มอุ้มลูกอยู่พุ่นอ่ะ ก็ไปใกล้ย่านเพิ่นญาติกล้องย่านย่านเพิ่นคิดว่าเขาถือของกิน อันนี้ก็สิซูมซูมใกล้ๆภาพก็สิบ่ชัดปานใด ขึ้นไปละขึ้นต้นไม้ไปแล้วพี่น้อง นั่น
แม่มันหาอาหารหรือเปล่ามันมันกันมัน
ใช่ใช่สงสัยเขามาหาอาหารอะไรแต่ว่า ห้ามเอาอาหารให้
อืม
ขึ้นต้นไม้ไปแล้วพี่น้อง ไปเทิงต้นไม้คุณมองบ่ค่อยเห็น เห็นลิงก็ได้ แอบลักทายลิงอีกแล้วพี่น้องเลย โอเคค่ะนี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งสาวอีสาน
แม่แม่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
สาวอีสานสิลงเขาแล้ว
แม่ด้านหลัง กระมัง
ไปขึ้นรถ สาวอีสานกำลังสิเดินทางต่อแล้วพี่น้องลงเขา
ด้านหลังกระมังอะไร
มาขึ้น น่ะพี่น้องนั่งอยู่หันตัวหนึงอ่ะพี่น้องเอ้ย ลิงหน่อยลิงหน่อย คนนั่งอยู่หันโอเคค่ะเดินทางต่อกันค่ะบัดนี้ ลากไทยเอาลิงหน่อยอีกแล้วไปแล้วพี่น้องเดินทางต่อแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็ลงมา จากเขาใหญ่แล้วเด้อค่ะลงมาห้องพักแล้วค่ะ มื่อนี้สายอีสานกับสีนอนอยู่ไอ้ตีนเขาใหญ่อะค่ะทางขึ้นเขาใหญ่
สวัสดีค่ะน้องเฟียค่ะ
น้องพยาลูกสาว บรรยากาศ ห้องพักนี่แหละ สาวอีสานบ่ได้นอนเต็นท์นะคะสาวอีสาน นี่นอนแบบเป็นหลัง หลังนี้กะบ่แพงพี่น้องคืนนึงกะ อยู่ที่ห้าร้อยบาท นี่ ข้างนอกก็สิมีเฮ็ดอาหารนี่เพิ่งสิลงมาจากเขาค่ะเพิ่งมาถึงห้องพักกัน นี่ก็สิเตรียมเตรียมแก๊ส แก๊สปิกนิกแก๊สแบบพกพาไว้เพื่อว่าสิเฮ็ดอาหารกินพี่น้องก็สิต้มมาม่า แล้วก็ได้เห็ดมาหน่อยนึงก็สิมาไอ้ ต้มเห็ดกินก็ตำบักหุ่งพี่น้อง สาวอีสานก็สินอนละห้องพักห้าร้อยพี่น้องเป็นตะนอนอยู่นี่ ของเพิ่นเป็นตะนอนอยู่พี่น้อง ทางขึ้นเขาใหญ่ ห้องพักเพิ่นชื่อว่าไอ้สวนคุณนายพี่น้องทางขึ้น ไอ้ตรงตีนเขาใหญ่เลยก่อนสีคานผ่านได้ ด้านตรวจเพิ่นขึ้นไปอะค่ะ อยู่บ่ไก่ก็สิ พักกันตรงนี้ละขึ้นนี่ อันนี้บรรยากาศด้านนอกก็สิมี คนเพิ่นนั่งนั่งนั่งกินกันนะคะ อันนี้ก็สินั่งแบบครอบครัวเพิ่นนะบ่ได้สังสรรค์กันแต่ว่านั่งเป็น ครอบครัวไผครอบครัวมันก็สิมีโต๊ะให้นั่ง นี่บรรยากาศรอบๆประมาณนี้แหละพี่น้องยามกลางคืน ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆสิมีเต็นท์นี่เต็นท์ หลายเต็นท์อยู่พี่น้องเลี้ยงหลายกันเพื่อว่า คนที่เพิ่นเขามาพักก็สิมา เซาเต็นท์นอนค้างคืนกันบางคนก็สิเซาเป็นหลังแต่ว่าสาวอีสานก็เซาเป็นหลัง บางคนเพิ่นมักบรรยากาศแบบนอนเต็นท์มันก็สิเซาเต็นท์เต็นท์นอนประมาณนี้ ก็สิมีประมาณ สิบกว่าหลังอยู่พี่น้องสิบห้าหลังได้อยู่ เต็นท์เพิ่น บรรยากาศก็น่านอนอยู่พี่น้อง ก็บ่บ่หนาวดอกบ่บ่ทันได้เข้าหน้าหนาวก็สิอยู่ตีนเขาก็สิเย็นๆแหน่จักหน่อย ด้านบนก็สิเป็นครัวเพิ่นพี่น้องครัวเฮ็ดอาหาร
ชิงช้า
อืมชิงช้าไปเล่นเลยลูก
แม่มากับหนูอยู่
อันนี้ครัวหมองเพิ่นเฮ็ดอาหารพี่น้อง ประมาณนี้ ค่ะกะไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศบัดที่นี้สาวอีสานก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นี่ เฮ็ดกับข้าวกินก่อนว่าท่านได้กินข้าวอยู่ค่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ